และสำหรับเมนูข้าวผัดผักกาดดองหมูหยองนะคะ เชฟเลือกใช้ข้าวหอมมะลิมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราฉัตรค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิกลางปีค่ะ ทำให้ข้าวเนี่ยเวลาหุงออกมาแล้วนะคะ มันมีความนุ่มมีความหอมนะคะ เราจะใช้ข้าวหอมมะลิ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ กับน้ำ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะคะ ซึ่งตอนนี้พอเราได้ข้าวแล้วเนี่ยเราควรจะพักให้เย็นก่อนที่จะมาทำข้าวผัดนะคะ สังเกตว่าเชฟใส่ไข่ลงไปในตอนที่กระทะยังไม่ได้ร้อนจัดนะคะ เพื่อที่จะได้ตีไข่ให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆได้ หลังจากนั้นค่ะ จะตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้ผักกาดดองของเราหอมก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ สังเกตว่าเราใส่ลงไปเป็นก้อนก็จริง แต่แค่ใช้ตะหลิวบี้เบาๆนะคะ ข้าวก็แตกตัวเป็นเม็ดนะคะ ตรงนี้แหละคือหัวใจหลักของการทำข้าวผัด ซีอิ๊วขาวนะคะ เราเลือกใช้ผงปรุงรสเพราะว่าเราเลี่ยงการใช้เครื่องปรุงที่เป็นของเหลว เพราะจะทำให้ข้าวแฉะ เราจะใส่น้ำมันงาไปตอนสุดท้ายนะคะ เนื่องจากว่าน้ำมันงาเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีจุดเดือดต่ำมากนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันงาไปในกระทะโดยตรง มันจะทำให้เกิดกลิ่นไหม้ ผัดต้นหอมลงไปอีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ดูการเรียงตัวของข้าวเรานะคะ เรียงเม็ดสวยงามมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดผักกาดดองหมูหยองของเราในวันนี้นะคะ